ใครครับใครได้ครับเนี่ย ฮะ
เสี่ยหมูครับเสี่ยหมู
อ๋อเสี่ยหมูพ่อคุณพ่อมีตังค์ใช่ไหมครับ
ครับคุณพ่อมีตังค์ครับ
อืม กันแดะแดะ
ถ่ายอยู่วะเนี่ย
ฮะ
ถ่ายอยู่เหรอ
ได้อยู่ อันน่ะ <laughs> สักนิดก็ยังดีใช่ไหม
เอาศพมาเล็กก็ล่ะเดี๋ยวผูกให้
โอ้ยโอ้ยออกออก
มันมันมาจริง
มาเดี๋ยวมาละลานมา
ชื่อลูกชายนะ แต่ปีได้ ตกปีปี
อื้อหือไปอย่างเดียวเลยครับ
เขาบอกว่าถ้าจะ
แล้วมาแล้ว
หน้าดินข้างหน้าเก็บตะกอนนะครับ
ไปดูตรงน้ำไป
นั่นน่ะเก็บเก็บขึ้นไปก่อน
หน้าดินเก็บขึ้นก่อนนะ
อ่าสองพันอ่ะดูเก็บขึ้นเนี่ย
สองคันหัวเรืออินทรีวิ่งขึ้นหัวนะเก็บก่อนเนาะ
โอ้โอ้ฝั่งข้าฝั่งข้าฝั่งข้า
หน้าดินอ่ะ
เก็บไว้ว่าพี่แจ๊ค
เจ็บด้วย
เก็บปานวิ่งขึ้นหัวเรือ
ขวาเนี่ยช่วยเก็บไปด้วย ขวาเก็บยัง ตอนนี้ไปดูให้ไปดูนู่นตอนนี้เดินไปดูแล้ว
ขวาเก็บหมดแล้ว ฝั่งนี้หมดแล้ว
เก็บหมดแล้วเก็บหมดแล้วฝั่งนี้
รถที่หมาในข้างนี้ไม่ได้เก็บ เนี่ยข้างนี้ไม่ได้เก็บ เออแต่นึกให้แกไปเก็บตั้งนานแล้วไปดูเก็บไอ้นี่แล้วไปถือทำไมอะทีมอ่ะ ไปถือทำไม ถือถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเดินไปนะงั้นกลับได้กลับมา
จ้า
พันสายต้องหมอนะ
เออ
มันไม่กลับจริงๆอ่ะกลับไม่ได้
ไปแล้ว
จับดีนะ
อืม
สีสละครับอินทรีสละครับอินทรีสละ
การเนี่ยจะจำไว้ เป็นงานแล้ว
ห้าคือเดี๋ยวเป็นต้นโธ่
ฮะ
ที่จะ
เราต้องการให้เห็นเฉพาะบรรยากาศ
คลื่นลม
จะขึ้นไหมเนี่ย
คือดีนะพี่ต้น
นี่ดูคันดูคันโอ้โหดูคันมันลงนี่
ดำใช่ไหม
เอ้ย อือหือ กดอย่างเดียว
สวยนะโดนไม้
น่าจะ น่าจะ
สวยนะ เขาบัก
เปิดเกมตัวแรกเช้ามาได้สวยงามมาก
เตี๋ยตัวจับไปไหนกี้
อะไรสละ
สละเหรอ
สละโอ้โห
สละครับโทษมาขนาดนั้นนะ ไหนรถสองข้าง
ไปเลยครับ
แตกไหม
โอ้โห
ผมไม่ใครที่เราพูดครับ เตี้ยเร็วฟังจะดิน ฮัลโหล
ไอ้ยะ
ฮัลโหลนี่ใครครับเนี่ย
เดี๋ยวกันนะ
ฮัลโหล
โอเค แป๊บหนึ่ง
ฮัลโหล